ทำมาก็
สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ
เห็นไหมรวยอยู่ทุกวันเนี่ยเพราะว่าการสังเกตเขาเลยขยัน
รวยมาก
อืมนี่
นั่นแหละมันถึงรวยอ่ะเนี่ยมันถึงรวยอ่ะ
ข้าวผัดจัด
รวยมาก
ขยันด้วยสังเกตเข้ามาด้วยแล้วก็ทำอาหารถูกปากคนกินด้วย
มามา
อืม
มันถึงเขาก็เลยถึงรวยมาทุกวันนี้
กินก่อนแล้วปู
คนเราต้องมีไหวพริบ
ทั้งทั้งที่เขาเป็นคนเดิน
ดูอ่ะน่ากินจนนี่
อืม
เดินทำนากับกับญาติพี่น้องสมัยแต่ก่อนแกไม่มีนาไม่มีอะไรเนาะ
นะ อืม ครับ
ผมจะสรุปให้ฟังครับ
อืม
เจ้าของร้านนี้แต่ก่อนเป็นน้องของแม่ครับแล้วก็เป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยครับ
อืม
ไปทำนาก็เดินไปทำนาอยู่ที่หมู่บ้านแม่ แล้วก็ไป
ไปอยู่กับทำนากับ
ครับ ไปเป็น
อืม
เป็น
ผู้ช่วยกุ๊กอยู่ร้านอาหาร ก็
โรงแรมเพชรเกษม
อยู่โรงแรมเพชรเกษมแล้วก็ไปเป็นผู้ช่วยไปรู้จักสังเกตวิธีการ
ยายวิ
อืมน่าแหละครับผม
ทำกับข้าวทำอะไรนั่นแหละครับ แล้วก็เลยมาเปิดร้านของตัวเอง
ว้าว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 
แล้วก็เปิด
แต่ก่อนเล็กๆนะ
ลองดูครับปู
จากร้านเล็กๆมาเป็นร้านใหญ่ๆแล้วก็
อร่อยหรือเปล่า เออ
ร่ำรวยมา
คือ
บีบมะนาวด้วยครับ
ทุกวันนี้แหละ
ทำกับข้าวอร่อยครับ
อ๋อ
ก็เลยแบบ มีคนมากินแล้วก็เลยนี่แหละครับ
ไม่ไม่
ดูอะ
ความสำเร็จ
ปลานะครับนี่
ความสำเร็จตั้งแต่ไม่มีคน
ความสำเร็จนะครับ
รู้จักอ่ะไม่มีคนเขา
ไอ้นนท์อาจารย์มาดูหน่อยสิอาจะให้ดูความสำเร็จหน่อย
ฮะ
เปิดก่อนข่าวเลยร้านนี้
อาจารย์นะ อาจะให้ดูความสำเร็จสำเร็จหน่อย
อืม
ตั้งแต่ทำมา มาดูความสำเร็จของเจ้าของร้านนะครับ ดูแค่ไซส์ไซส์ปลาก็รู้แล้ว
กี่ปีเนาะ
ปลาดุกอยู่ไหน
ไม่มา
อ่า
โอ้
นี่นี่ครับ นี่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 
เป็นสิบปีมั้งเนี่ย
น่าจะอายุเท่าร้านนี้เลยครับปลาดุก
อู
ตัวนี้น่าจะอายุเท่าเท่าเท่าร้านนี้เลยครับ
้
นี่ไซส์ขนาดนี้
แม่มาอยู่นี่ก่อนเนาะหลายปีแล้ว
ตัวอย่างใหญ่อะ
เออได้
ยี่สิบแล้ว
แม่ก็มาช่วยไม่เคยมาช่วยล้างจานนะสมัย
อืม นี่แม่
เนี่ย
ตอนแม่
แม่ผมก็ยังมาช่วยล้างจานเลย
ช่วยล้างจาน
มาอยู่นี่เป็น
นะครับ
ตอนแม่ยังไม่
เดือนสองเดือนนี่แล้ว
อร่อยไหมปูลองกินดู
มาอยู่ช่วย
อืม
แม่ก็มาช่วยล้างจานตอนนั้น
อร่อย
เอา
มันคนเยอะเนาะทำไม่ทันแม่ก็ยังมาช่วยล้าง
กินดู เป็นไง
เดี๋ยวใส่น้ำจิ้มก่อน
ถ้วยล้างจานเลย
นี่
น้องนนท์
ฮะน้ำพริกน้ำปลานะ
ผมก็กินข้าววันนี้
อืม
ลองดูคำหนึ่ง
วันนี้พาครอบครัวมาทานข้าวนะครับ
ลองลองดู
เอา
อืมอร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
แก้วอ้าวชาเขียวใคร
อร่อยมาก
พาเกียวนนท์เนี่ย
นะ
อร่อยมากนนท์
ขอบคุณครับอู้ดูครับชาเขียว
อร่อยจริงๆ
อย่างสวย
อือเขาไม่มีเบ็ดไม่มีสายชาร์จเบ็ด
ของไทยซีอะ
นนท์ได้ได้สายชาร์จไหมไทซีอ่ะ
ไม่เอามาแต่ iPhone
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
โอเคมาเด้อกินข้าวโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเมนูต่อไปครับว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวผมขอกินข้าวก่อนนะ
มาเด้อกินข้าวเด้อ มากิน
สูตรคือไปดูเขาทำ
ปลาพงทอดน้ำปลาครับ
มาทำเองมานี่เอง
อร่อยไหม
อืม
เราก็อ่านเนาะอ่านหนังสือควบไปด้วยเนาะอันนู้นอันนี้สมัยนี้ทำกับเมนูมันก็ทำเขาก็ดูไปมันก็ง่ายอยู่แล้วทุกวันเนี้ยมันเหมือนแต่ก่อนอะ
อืม อ่ะไม่โฟกัสเหรอ กล้อง <laughs> อ่ะยังอร่อยอ่ะ
อืม
อร่อยมากเลย
อืม
อร่อยปลากระพง
แบบมันละมุนเลยอ่ะ
ยอดเลยอ่ะ
ใส่นี่ด้วยนี่
น้องพาพวกไอ้กองนั้นมากินบ้าง
หอมหอมเนี่ย
อืม
นี่ต้องกินกับหอม
อืมอยู่เกาหลีนี่แต่ว่ากลิ่นปลามันออกเลยเนี่ย
เมนูต่อไปมาแล้วครับ
ปลากระพงอร่อย
อันนี้อะไร
นี่แหละปลาช่อน
แปะซะ
ปลาชาปลาช่อน
อ๋อ อันนี้จะแบบ ยังไงล่ะอธิบายไม่ถูกอะแบบเปรี้ยวๆน่าจะเปรี้ยวๆนะครับไม่แน่ใจ เคยกินโต๊ะจีนอยู่
อืม
อันเนี้ยอย่างอร่อยอะ
แต่ปลาพงอร่อย
เนี่ย
ดูดิ
ลงนนนนกินเอาเลย
อืม
น้องนบล่ะกินไหมล่ะน่าจะ
อือหือ
เราจะให้น้องนบบางอย่าง
เหมือนใครนะ
ถ้ากินกับข้าวร้อน
อืม
หืม
อานนท์เหมือนใครนะ
ไอ้นนท์นะ
อืม
เหมือนใคร
อานนท์เหมือนใคร
เหมือนใครล่ะ
ๆไม่เหมือน
มันจะเหมือนใครล่ะ
มันยุงอยู่
ลองดูเออมันดูไอ้นนท์อ่ะ
อย่างเด็ดอะเมนูเนี่ย
คนนนท์สั่งมัน
บอกเลยครับ ใคร
นนท์สั่งเมนูอร่อยวะ
ใครที่มากินนะครับต้องสั่งครับ อย่างอร่อยอะ
อันนี้ ชิคกรีน จากเกาหลีเนี่ย
อร่อยไหมปูอันนี้อร่อยเนาะ มันแบบละมุนละมุน อันนี้ยังไม่ได้ชิมครับ อืม อู้ ดูปลาช่อน ป๊าด ตัวยังใหญ่อะ นี่เราก็กินเสร็จแล้วนะครับ ห่อกลับบ้านนิดหน่อย เดี๋ยวเราพาไปชม บรรยากาศในร้านครับก็จะนี่ก็จะเป็นแพนะครับ โอ้ลูกปลา บรรยากาศที่ว่าแบบน่านั่งมากครับ นี่ก็จะทางขึ้น จะเข้าร้านได้ประมาณสองฝั่ง รถเราก็จอดอยู่ตรงนู้นนะไม่ใช่คันนี้นะเบนซ์ <laughs> นี่ ข้างบนก็มีครับ ยินดีต้อนรับ โอ้มีปลาด้วยนะ ปลาอะไรนี่ ปลาเต็มเลยครับ น่าจะเป็นปลาจระเข้หรือเปล่าอเมซอน ผมเคยอยากเลี้ยงอยู่เนี่ยปลามังกรเป็นปลาที่ผมอยากเลี้ยงมากๆแต่ว่าราคาสูงครับ หลายหมื่น นี่ บรรยากาศในร้านครับ นี่น่าจะทางไปห้องน้ำหรือเปล่าเนี่ย ทางไปไหนเนี่ย ข้างบนก็ขึ้นไปได้นะ มันก็ขึ้นไปข้างบน บรรยากาศน่านั่งมากครับ สวัสดีครับ
เออยายเจ้า
โอ้สมเบิม
ยายเจ้าโอ้ให้ให้อาเต้ยกับอเนตมา สวัสดียายหน่อยแล้ว
ครับ
เออให้เต้ยกับเนตมาสวัสดียาย
น่านั่งมากแต่วันหลังก็มาอีกครับ
เอาไปไหนแฟนแม่แฟนแม่ยา แฟนแม่
ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งเล่นครับ นี่น่าจะเป็นห้อง วี ไอ พี นะครับ ไป เดี๋ยวเราพาไปชมอีก บรรยากาศผมว่าชอบผมชอบนะร้านแบบเนี้ยมันดูสงบดี น้ำก็จะใหญ่ เตอร์ย้ายขึ้นไปข้างบน กับพี่เน็ต ยาวไปถึงนู่นเลย ไปแล้ว ขึ้นด้านบน กล่องแคนนอน น่าจะ แอล สองร้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่รู้จัก
นี่มือละอ่อนนะมือเนอะเออมือมือแต่เออมือมือเนอะมือละอ่อนนะ มามานั่งตรงนี้ลูกมาเดี๋ยวเดี๋ยวเอามา มานั่งก่อนลูกยายยายคุยกับยาย ยาย
แม่ต้องมานั่งตรงนี้
เออก็แม่ก็
ทานตั้งปี
เอาประธาน ยาย
โอ้
เอาส่งมาบอกยายยายให้บอกยายด้วย จ้า
เป็นแบบน้ำรอบเลย สุดยอดมาก ดูครับ
พอตัวนาก็ขึ้น
ถึงไหนถึงกัน
บรรยากาศก็เป็นข้างหน้าเป็นอ่างเก็บน้ำครับ
สามสิบเอ็ด
ตอนนี้เราก็จะไปแจกซองนะครับ <coughs> ผมน่าจะต้องเรียกว่ายายหรือย่า ไม่รู้ ซอง อ่ะย่า
ปวดเนาะ อ๋อมันอยู่แบบแบบละออแบบมันเศร้าละออตามแบบจ้ะ จุงกะวินเด้อ
เออ
มันจบเลยเคลียร์ไปเลยจ้าบางคนอยู่จ้า
แต่ยังก็ประเทศเนี่ย
อยู่คือแต่ความมีไอ้เรื่องมีไอ้สนะจนนี่คือปรับความหมดเมียนแค่ไหนจะได้คุย
โต๊ะนั่งครับ
จะบางโอนหนูบางโอนปรับเอาให้ก็บางโอนนั่นมันเนี่ยเออจ้าจ้าจ้าน้องน้อง
โอ้ดูบรรยากาศครับ สุดยอดมากเลย ผมยังผมเคยมาตอนเด็กๆนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นร้านร้านของเอ่ออะไรนะ น้องของย่าหรือเปล่าหรือว่าพี่ของย่า จำไม่ได้ครับไม่รู้ ดูดิ แบบร้านน่านั่งสุดๆเลยครับแบบ บรรยากาศมันดีครับมัน ชวนชวนให้แบบ น่านั่งอ่ะ แล้วอาหารก็แบบอร่อยมากคุ้มครับคุ้มกับราคามาก อร่อยสุขใจมากครับ ผมเคยมาอยู่แต่ว่าจำไม่ได้แล้วครับตั้งนานมาแล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็น ครัวครับอยู่ข้างหลังไม่ได้ไม่ได้ถ่ายให้ชมนะแต่ว่าเข้าไปอยู่เข้าไปดูครัวเข้าไปดูอะไรครับ นี่ก็ภายนอกครับเอ่อที่นั่งกินนะครับสถานที่นั่งกิน มีห้องแอร์ด้วยห้อง วี ไอ พี ครับ นี่ก็เวที แสดงสดหรือเปล่า แพที่เรานั่งก็เป็นแพแพนี้นะครับ เรานั่งฝั่งนู้นก็ลงจอดรถ ข้างหน้าก็อ่างเก็บน้ำนะครับนี่ก็เป็นที่นั่ง มีที่เล่นข้างล่างครับ สนามเด็กเล่น ผมก็ชอบนะครับมัน บรรยากาศมันได้ครับ มองจากข้างล่างนี่เห็นปลาหมดเลยนะ <laughs> ถ้าได้ปืนยิงปลานี่โอ้โหแจ๋วเลย มีปลาทองด้วย สุดยอดมาก บรรยากาศยามเย็นๆนี่น่ามานั่งครับอากาศมันเย็น นะครับ ถ้าตอนเย็นต้องนั่งข้างบนแต่ถ้า ตอนแบบตอนตอนกลางวันหน่อยมันร้อนครับต้องเราต้องนั่งลงแพมันเย็นครับ โอ้สุดจัดมากินข้าวกับปู่กับย่าครับวันนี้ไม่ได้มานานละ
ตัวนี้โกนแต่งงาน
ทางลง ไหนตรงไหน
ไม้พื้นนะปูเลื่อยไว้แล้วเขาก็ปู
นี่นะ
พื้นมันน่ะพื้นทางโน้น
สร้างตรงนี้ก่อนนะ ตรงไหนสร้างก่อน
ไม่รู้เขาปูตรงไหนหรอกต้องถามเจ้าแก่เชียง
ตรงนี้เพิ่งสร้างวะ
ฮะ
ตรงนี้เพิ่งสร้างวะ
อันนี้สร้างหลัง เขาก็ต่อเรื่อยๆนะมา
แล้วห้องครัวอยู่ตรงไหนจ๊ะครูห้องครัว
ฮะ นู่นแล้วครัวนะ
ไม่หมายถึงตอนที่ยังไม่ได้ทำตอนตรงเนี้ย
อ๋อบ้านบ้านเก่าอยู่ทางโน้น
ห้องครัวนะ
เออบ้านเก่าอยู่ทางโน้น
อ๋อ
ครัวเขาก็อยู่ตรงนี้แหละ ตอนสร้างไอ้นี่
สร้างสูงอย่างนี้ตั้งแต่แรกเลยนะ
อืม
โอ้
ไม่แต่ก่อนมันต่ำนี่เนี่ยแต่ก่อนทำแบบนี้เลย
อืม
ทำแบบนี้เลย นี่เขา
เขาก็ต่อมานะ
อืมเขาต่อเรื่อยๆเรื่อยๆยกทางโน้นแล้วก็ยกต่อมานี่เรื่อยๆเรื่อยๆอืมยกยาวเลย
อ๋อ
ไอ้นนท์ไอ้นนท์ก็เป็นน้องหลาน
ไทยกระมงกี้นะเป็นพี่
โอ้ไอ้นนท์พี่สาวไอ้นนท์ไง
เออ
เออเป็นพี่ได้อีก
มั่ว นี่ครับครัวครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
ลูกมาดูสิ มา